อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน จืดนิดนึง <laughs> จืดนิดนึงก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาว อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ครบ3 นาทีการก็จะปิด ก็กินข้างหลังเรา ก็จะรีบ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 กิน3 นาทีหมดคงเป็นไปไม่ได้ถ้าหากไม่ตัดต่อนะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญในการจะเน้นมากเลย เน้น เพราะว่าเราก็อายุเยอะ ตัวเรา จานนี้การกิน3 นาทีไม่หมดนะ <laughs> ครบถ่ายทำ มันต้องมีคลิปหนึ่งสิดังอ่ะมันต้องมีคลิปหนึ่งสิปัง ให้กำลังใจ เพื่อนๆได้อะไรทานมื้อเช้าคะ ตัวเรา จานนี้การกิน3 นาทีไม่หมดนะ <laughs> ครบถ่ายทำ จืดนิดนึง <laughs> จืดนิดนึงก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาว เหมือนการถ่ายทำคลิปนี่แหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ถ่ายทำชีวิตประจำวันของเรา ลงไปสู่สายตาเพื่อนๆเนาะต้องเน้นอาหารเช้า แต่วันนี้กลายเป็นเนื้อซะไม่ใช่ปลาเนาะมันก็จะย่อยยากหน่อยนิดนึงเพราะเราอายุเยอะแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการกินข้าว ทำอาหารก็ทำจืดไว้เนาะ เราก็เติมได้พริกน้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้ อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ตัวเรา จานนี้อีการกิน3 นาทีไม่หมดนะ <laughs> ครบถ่ายทำ จืดนิดนึง <laughs> จืดนิดนึงก็ใส่ซีอิ๊วขาว เหมือนการถ่ายทำคลิปนี่แหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ถ่ายทำชีวิตประจำวันของเรา ลงไปสู่สายตาเพื่อนๆทำครบ3 นาทีการก็จะปิด ก็กินข้างหลังเรา เพราะจะรีบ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 กิน3 นาทีหมดคงเป็นไปไม่ได้ถ้าหากไม่ตัดต่อนะ เขาเรียกว่ามีอะไรก็ส่งไป ตัวเรา จานนี้อีการกิน3 นาทีไม่หมดนะ <laughs> ครบถ่ายทำ ดีจ้า มาทานมื้อเช้ากันค่ะเพื่อนๆมื้อเช้าที่แสนอร่อยอร่อย ผัดเนื้อมะเขือเปราะอร่อย มื้อเช้าการกินอยู่คนเดียว ดีจ้า มาทานมื้อเช้ากันค่ะเพื่อนๆมื้อเช้าที่แสนอร่อยอร่อย ผัดเนื้อมะเขือเปราะอร่อย ไม่ต้องเรื่องมากเนาะชั่วโมงที่เร่งด่วน เขาเรียกว่ามีอะไรก็ส่งไป เหมือนการถ่ายทำคลิปนี่แหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ถ่ายทำชีวิตประจำวันของเรา ลงไปสู่สายตาเพื่อนๆ เหมือนการถ่ายทำคลิปนี่แหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ถ่ายทำชีวิตประจำวันของเรา ลงไปสู่สายตาเพื่อนๆ จืดนิดนึง <laughs> จืดนิดนึงก็ใส่ซีอิ๊วขาว มื้อเช้าการกินอยู่คนเดียว จ้าเด้อสวัสดีจ้า จ้าเด้อสวัสดีจ้า ทำอาหารก็ทำจืดไว้เนาะ เราก็เติมได้พริกน้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญในการจะเน้นมากเลย เน้น เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วอร่อยจ้ะทำเนื้อพริกแกง ตัวเรา จานนี้การกิน3 นาทีไม่หมดนะ <laughs> ครบถ่ายทำ มันต้องมีคลิปหนึ่งสิดังอ่ะมันต้องมีคลิปหนึ่งสิปัง ให้กำลังใจ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญในการจะเน้นมากเลย เน้น เพราะว่าเราก็อายุเยอะ อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน มันต้องมีคลิปหนึ่งสิดังอ่ะมันต้องมีคลิปหนึ่งสิปัง ให้กำลังใจ ไม่ต้องเรื่องมากเนาะชั่วโมงที่เร่งด่วน ดีจ้ามาทานมื้อเช้ากันค่ะเพื่อนๆมื้อเช้าที่แสนอร่อยอร่อย ผัดเนื้อมะเขือเปราะอร่อย เหมือนการถ่ายทำคลิปนี่แหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ถ่ายทำชีวิตประจำวันของเรา ลงไปสู่สายตาเพื่อนๆ มื้อเช้าการกินอยู่คนเดียว อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน การก็ทำอาหารจานเดียว หลานไปโรงเรียนก็ ไข่ดาว ง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องมากเนาะชั่วโมงที่เร่งด่วน ไม่ต้องเรื่องมากเนาะชั่วโมงที่เร่งด่วน ทำอาหารก็ทำจืดไว้เนาะ เราก็เติมได้พริกน้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้ อิ่มแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เพราะว่าพ่อบ้าน